สวัสดีค่ะคุณแม่ KRK PROPERTY นะคะวันนี้ค่ะเราก็เปิดห้องนะคะห้องนี้ดีมากเลยนะคะมีทั้งแอร์มีทั้งเฟิร์นนะคะอยู่ในนะคะใกล้นะคะ BTS บางจากมากเลยนะคะเข้ามาเพียง5นาที10นาทีเท่านั้นก็สามารถถึงห้องแล้วนะคะเพียง2กิโลเมตรเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ1,500ฟังไม่ผิดไม่มีที่ไหนแล้วนะผ่อนเริ่มต้นเพียงละ1,500เดือนละ1,500เท่านั้นนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของห้องแบบนี้ได้เลยนะคะในห้องมีอะไรบ้างคะนี่จะเป็นโฉนดนะคะโฉนดห้องนะคะอันนี้จะเป็นขนาดห้อง25ตารางเมตรนะคะนี่ค่ะเป็นโฉนดตัวจริงเลยนะคะจะเห็นว่าจริงไม่จริงก็จะเปิดขนาดนี้ค่ะนี่ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาอธิบายห้องกันนะคะในห้องของเราเนี่ยค่ะก็จะมีอะไรบ้างคะนี่เข้ามาแล้วจะเป็นแบบเลยค่ะเป็นแบบมุ้งลวดนะคะสวยงามมากเลยนะคะเราด้านนอกด้านในได้เลยนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นประตูหน้าต่างก็สามารถ ล็อกได้นะคะแล้วก็จะมีเหล็กดัดให้นะคะ ส่วน นี่ค่ะเราก็สามารถปิดบล็อกแบบนี้ได้เลยนะคะต่อมาค่ะด้านในค่ะด้านในเนี่ยค่ะก็จะมีนะคะมีที่นอนเตียงนอนเครื่องซักผ้าของแป้งที่นอนนะคะคือดีมากเลยนะคะชอบตรงที่ว่านะคะนุ่มสบายเป็นที่นอนยางพาราคุณภาพดีรับประกัน10ปีนะคะนี่ค่ะจะเห็นว่ามีนะคะโลโก้ว่ารับประกัน10ปีเลยนะคะก็อาจจะอยู่ไปยาว30ปีเลยนะคะถ้าไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นยางพาราอย่างดีนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นตัวที่นอนแล้วก็จะมีตัว topper ค่ะก็จะเป็นห้องขึ้นมานะคะน่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคือใหญ่มากคือแบบประมาณคืบกับคืบครึ่งนะคือหนาเหมือนกันนะคะนอนได้นุ่มสบายมากเลยนะคะนอนได้ถึงนะคะอันนี้มีชั้นนอนลองนอนดูนะคะก็จะประมาณสองสามคนแม่ลูกได้อยู่นะคะนี่ค่ะที่นอนกว้างมากเลยนะคะ6ฟุตค่ะ6ฟุตเลยอันนี้ก็จะเป็น เตียงนอนค่ะเตียงนอนก็จะเป็นสีโอ๊กนะคะสวยงามนะคะตัดกับขอบที่เป็นลายหินนะคะจะเป็นหินไม่ใช่เป็นลายนอนเนาะเนี่ยค่ะก็จะเป็นลายลวดลายสวยงามค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะก็จะสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะปกติโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นขนาดมาตรฐานที่แบบอาจจะเล็กๆนะก็จะให้เพียงครึ่งเดียวนะคะแต่อันนี้คือเหมือนจะเป็นสองเท่าเลยนะคะตึ๊บๆค่ะแล้วเราก็สามารถวางของค่ะ makeup ของเรานะคะวางชั้นนี้ชั้นนี้นะคะตั้งได้อยู่นะคะหรือว่าเราก็สามารถเก็บของด้านในได้ด้วยนะคะนี่ค่ะเก็บของด้านในได้ลึกอยู่นะคะนี่ค่ะโอเคนะคะต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะ จะเห็นว่าใหม่ๆก็ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะคะก็ใหม่ๆเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของเราได้3บานนะคะก็จะเป็นลาย match กันนะคะทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นสีโอ๊กนะคะแล้วก็จะมีลายหินอ่อนตรงนี้นะคะคาดนะคะส่วนด้านบนค่ะด้านบนมาเนี่ยค่ะก็จะสูงประมาณน่าจะประมาณ2เมตรนะเพราะว่าสูงกว่าดิฉันสูงมากเลยนะคะเก็บของได้เยอะนะคะอันนี้ก็จะมีสามารถแขวนเสื้อนะคะแขวนให้สั้นได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็สามารถนะคะอันนี้ก็เก็บของนะคะ1 2 3ชั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นแขวนค่ะแขวนอะไรแขวนกางเกงได้เลยนะคะนี่ค่ะเราจะลองปิดให้ดูค่ะสวยงามนะคะเรียบร้อยด้านบนนะคะเราก็สามารถอาจจะเก็บเป็นของเป็นวางด้านบนได้นะคะนี่ค่ะส่วนตรงนี้ค่ะเราสามารถแขวนชุดยาวๆนะคะยาวได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะก็จะมีลิ้นชักให้นะคะ2ลิ้นชักค่ะนี่ค่ะโอ้โหคุ้มสุดใจแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระจกให้เรานะคะมองแต่งหน้านะคะแล้วก็อาจจะแต่งตัวแต่งหน้ามองกระจกตรงนี้ก็ได้กระจกตรงนู้นก็ได้นะคะนี่ค่ะสวยงามเรียบร้อยค่ะในห้องนะคะมีแอร์นะคะแอร์ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะประหยัดไฟนะคะเบอร์5นะคะแล้วก็ให้นะคะ13,000 BTU เลยนะคะ13,000เนี่ยสามารถ นะคะใช้ในห้องขนาด25 30หรืออาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยนะคะได้เลยสบายๆนะคะเนี่ยค่ะขนาดห้อง25ตารางเมตรคือ25คือรวมพื้นที่ทั้งหมดทั้งระเบียงทั้งห้องน้ำนะคะแต่ปกติแล้วเวลาเราเปิดแอร์นะเราก็ต้องปิดใช่ไหมปิดระเบียงตรงนี้นะคะปิดห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นค่ะถ้าเราปิดนะคะความเย็นในห้องก็จะอยู่ในห้องเพราะว่าอะไรนะคะพื้นที่มันจะเล็กลงแล้วก็ทำให้ ไม่เปลืองแอร์นะคะแล้วก็สามารถอยู่ในห้องได้แบบเย็นเร็วนะคะอีกอย่างคือฝ้าบนค่ะเราก็จะปูฉนวนกันความร้อนนะคะ1ชั้นมีฝ้าให้ปูแบบนี้อีก1ชั้นแล้วก็มีดันไลท์เรียบร้อยสวยงามนะคะสีก็จะเป็นสีครีมสวยงามค่ะพื้นกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะขนาด60เซนคูณ60เซนนะคะสวยงามแผ่นใหญ่มากเลยนะคะคือแบบนี่ค่ะเมื่อวางอลังการคือแบบหนามากเลยแล้วเคาะไม่มีเสียงไม่มีแบบไม่มีโค้งไม่มีอะไรเลยนะคะคือแบบปูแบบนี้มากเลยนะคะปกติกระเบื้องที่เขาใช้ในกระเบื้องใหม่ค่ะคือเขาจะเป็นกระเบื้องลามิเนตเนาะก็คือกระเบื้องลามิเนตก็คือเป็นกระเบื้องยางนะคะคือวัสดุมันก็จะไม่ทนทานเหมือนกระเบื้องแกรนิโต้หรือกระเบื้องเซรามิกนะคะอันนี้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ไม่ใช่เซรามิกเซรามิกในขนาดถูกกว่าแกรนิโต้ฉะนั้นฉันเลือกผลิตภัณฑ์เลือกสินค้าที่นำมาปูให้ลูกค้านี่คือเป็นแบบนี้เลยนะคะอยู่ได้ยาวเลยนะคะ30ปี40ปีได้สบายๆเลยนะคะนี่ค่ะต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นระเบียงด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยค่ะมันจะแบ่งเป็นสองตอนฝั่งซ้ายก็เป็นห้องน้ำฝั่งขวาเนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็นพื้นที่นะคะพื้นที่สำหรับตากผ้าซักล้างต่างๆนะคะแขวนผ้านะคะด้านนี้ก็จะมีเหล็กดัดให้นะคะเหล็กดัดเนี่ยค่ะก็จะมีให้ด้านนอกนะคะด้านฝั่งประตูตรงนี้นะคะฝั่งประตูตรงนี้ก็จะมีเหล็กดัดให้นะคะคือล็อกได้นะคะล็อกได้หลายชั้นนะคะฝั่งโน้นฝั่งนี้นะคะล็อกนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีประตูตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะส่วนมาด้านนี้ค่ะด้านนี้นะคะก็อันนี้จะเป็นไม่มีตึกอะไรบังแล้วนะคะก็จะเห็นว่าจะเป็นวิวสีเขียวสวยงามนะคะนี่ค่ะและด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะคะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดรถยนต์นะคะจอดตรงนี้ค่ะจะเห็นว่านะคะตึกสูงๆตรงนั้นนะคะตึกสีดำๆตรงนั้นนะคะอันนั้นค่ะก็จะเป็นตึกไอเดียนะคะก็จะเป็น BTS บางจากเลยนะคะใกล้มากด้วยนะใกล้ BTS มากด้วยนะคะแล้วก็ราคาขายเพียงนะคะ5 4 9 900 549,900นะก็ สามารถเป็นเจ้าของห้องทำเลทองแบบนี้ได้เลยนะคะกู้ไม่ผ่านก็สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่มีที่ไหนแล้วมีห้องเดียวเท่านั้นเจ้าของห้องนะคะโอเคค่ะต่อมาค่ะมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำของเรานะคะก็จะนี่ค่ะแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยงามค่ะปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยสวยงามมีฝักบัวให้นะคะนี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือต่างๆนะคะก็นี่ก็จะปูใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ก็จะมีกระจกนะคะเวลาอาบน้ำก็อันนี้ค่ะมีกระจกมีช่างวางของมีเคาน์เตอร์นะคะแบบนี้ค่ะก็นะคะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะขนาดพอดีนะคะอาบ2-3คนได้อยู่นะคะอาบ2คนก็ได้นะคะหรือว่าอาบกับลูกเล็กๆก็ได้นะคะคือขนาดมจนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวนะคะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะใครพลาดห้องนี้ไปถือว่าพลาดสุดๆไปเลยนะคะคือซื้อห้องนี้ไปเหมือนกับถูกหวยนะคะถูกหวยอะไรนะเพราะว่าอะไรเป็นเจ้าของได้ง่ายเลยนะคะคือทำเลทองแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะโทรเข้าเบอร์ 090 989 780 จำนวนจำกัดใครอยากเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะรีบๆเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ขายแล้วนะเพราะว่าอะไรนะคะอาจจะเปลี่ยนใจนะเพราะว่าจะเก็บไว้เป็นมรดกมาเนี่ยค่ะไม่มีแล้วนะเพราะว่าแถวนี้ค่ะคอนโดสมัยใหม่ไม่มีนะคะหลักแสน3ล้านขึ้น4ล้านขึ้นนะคะ2-3ล้านขึ้นไอโดก็3-4ล้านนะขนาดห้องเท่ากันนะคะเลือกเอานะคะว่าเราจะชอบแบบนู้นหรือแบบนี้นะคะแบบนี้ก็ลงทุนล้านนึงได้4ห้องนะคะถือว่า ลงทุนล้านนึงได้4ห้องแล้วต้อง3ล้านก็ซื้อที่นี่ดีกว่าไหมนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโทรเข้าเบอร์ 090 989 780